สวัสดีค่ะแม่กันค่ะ มาค่ะทุกคนคะวันนี้แม่กันจะพามากินยำขนมจีน ใส่ปลาทูกับหมูยอค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ ขนมจีนห่อหนึ่งจุกๆไปเลยจ้า มาค่ะ แซ่บๆไปพร้อมกับแม่กันเลยค่ะทุกคนค่ะ อืมอร่อย
น้องเฟรนไม่มีที่นั่งเลย
ปลาทู อันนี้ไข่ปลาทูชอบกินไข่ปลาทู เค็มๆมันๆอร่อย
ร้อน
ร้อน อืม ขนมจีนหอม อันนี้วางเบาๆหน่อยลูก หน่อไม้ หวาน เวลากินมืออย่าเอามาเกะกะตรงหน้าแม่ กินอยู่ข้างๆ จะได้ไม่ต้องแบบบังหน้าแม่นะ ชะอมค่ะ เผ็ดอยู่เนาะ ใส่พริกสด สิบเม็ดได้อยู่หรอก แล้วก็พริกป่น อืม อร่อย ปลาทู ปลาทูอบ แซ่บมาก วันอาทิตย์กลับมาจากข้างนอก ได้นอนพักครึ่งชั่วโมง นอนเอาแรง พรุ่งนี้ลุยงานต่อ นอนเพิ่งตื่น นึกอยากกินยำขนมจีน ทุเรียนทองผาภูมิ อร่อยมาก หอมหวานมัน ขนมจีนหอมจะกินหมดไหมเนี่ย จานเบอร์เริ่ม เพื่อนบอกเผ็ดมาก ไม่ไหวแล้ว หมูยอ จะกินให้หมด กินหมดไหมเนี่ย <laughs> เพิ่งกิน บุฟเฟ่บาร์บีคอนมา <laughs> หมูยอ อร่อย
เอาไว้เผ็ด
ก็กินหมูยอกับเส้นก็ได้ ให้มากินเป็นเพื่อน ทำเยอะ กินไม่หมด เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ขอทุเรียนเลยได้ไหม ชู่ อืม
ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
อืม อืม เผ็ดแล้ว
กินน้อย
เผ็ดไหม
เผ็ด อืมไม่หมดแน่เลย ไม่หมดทำไงเนี่ย อืม อร่อย ยิ่งกินออกมายิ่งเผ็ด ชะอม กินน้ำก่อนเผ็ด ดูในจอสีจืดๆ
เผ็ดมากเลย
เผ็ดมาก
เหงื่อแตกหมดแล้ว
ต้องเผ็ดทั้งร้อนเลยตอนเนี้ย พัดลมก็ไม่ได้เปิด อร่อย แซ่บ ปกติกินข้าวจะไม่ค่อยกินน้ำเดี๋ยวอิ่ม ผมเมื่อกี้กินน้ำไปอิ่มเลย ต้มห่อหนึ่ง หมูยอแท่ง แท่งใหญ่ ปลาทูสองตัว ปลาทูตัวใหญ่ อิ่มแล้วเอาเก็บไปกิน รอบดึก กินทุเรียน
อืม
ทุเรียนทองผาภูมิ กรอบนอกนุ่มใน อืม อร่อยมาก หอม อืม อร่อยอ่ะ ทั้งหวานทั้งมัน ร้อน ไม่ได้เปิดพัดลม ไม่ไหวแล้ว เอาละค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กันได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ